บริษัทโคมาของเราครบรอบ สามสิบสอง ปีแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราเติบโตร่วมกันมากับอะโทมี่ในด้านเทคโนโลยีเราสั่งสมประสบการณ์มาเป็นเวลากว่า สามสิบสอง ปี แต่การที่เราได้พบกับบริษัทที่นำความสามารถทางเทคโนโลยีมาทำให้มีตัวตนได้ เราคิดว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากครับ
บริษัทที่แน่นแฟ้นกับอะโทมี่ที่สุดก็คือ บริษัทโคมา บี เอ็น เอช และโคมาโคเรียค่ะ และได้เริ่มต้นความสัมพันธ์สุดพิเศษกับโคมา และมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมามากกว่า สิบ ปีแล้ว บริษัทโคมา บี เอ็น เอช คือบริษัทที่โคมาโคเรีย ร่วมมือกันก่อตั้งกับสถาบันพลังงานปรมาณูแห่งชาติเกาหลี กลายเป็นสถาบันวิจัยเชิงธุรกิจแห่งแรกของกระทรวงวิทยาศาสตร์การประดิษฐ์แห่งอนาคต
ตอนนั้นผมเป็นผู้จัดการ ในสถาบันวิจัยเดิมก่อนหน้านี้ครับ เทคโนโลยีสกัดวัตถุดิบบริสุทธิ์ขั้นสูงของสถาบันพลังงานปรมาณูเกาหลี รวมกันกับเทคโนโลยีในการทำสารให้มีความเสถียรกับเทคโนโลยี Delivery ส่งต่อสารเข้าสู่ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เทคโนโลยีส่วนประกอบกับไบโอเทคโนโลยีชื่อดังของโคมาในตอนนั้น รวมถึงเทคโนโลยีการสกัดบริสุทธิ์ของสถาบันพลังงานปรมาณูแห่งเกาหลี ต่อยอดกลายเป็นชุดสกินแคร์ ซึ่งคือ อะโทมี่ สกินแคร์ Six System ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับเดิมของ อะโทมี่ เดอะ เฟม นั่นเองค่ะ
เท่าที่ผมจำได้ถ้านับยอดส่งออกแล้วประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านชิ้นครับ ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรเกาหลีก็เหมือนทุกคนได้ใช้กันแล้วคนละชิ้น ผมคิดว่ามันได้กลายเป็นสกินแคร์ที่ได้รับความรักจากคนทั้งประเทศครับ
อย่างแรกเลยนี่เป็นเซตที่ได้รับความรักจากลูกค้ามากๆ และกดดันสุดๆเลยค่ะ คิดหนักมากๆเลยค่ะ จะต้องรักษาข้อดีข้อเดิมไว้ แต่ก็ต้องพัฒนาให้ต่างจากระบบเดิมระดับหนึ่ง การกำหนดว่าจะพัฒนาให้ต่างจากเดิมแค่ไหน จุดนี้คือจุดที่ยากที่สุดค่ะ โจทย์คือต้องคงไว้ซึ่งตัวตนเดิม แต่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ อันนี้เหมือนกับเอาเอ่อคุณค่าที่แตกต่างกันมารวมกันภายในครั้งเดียวค่ะ เหมือนกับที่ท่านประธานเคยพูดอยู่เสมอว่าเลือกสองจากสองให้คงไว้ซึ่งขอบเขตของราคาเมื่อสิบปีที่แล้ว แต่จะใส่ของดีๆให้เยอะมากๆ ปกติถ้าเลือกอันหนึ่งแน่นอนว่าก็ต้องสละอันหนึ่งไป แต่เราต้องรวมทุกอย่างลงไปหมด การจะคงไว้ซึ่งความรักที่ลูกค้าเคยให้มาต่อไป และต้องให้ลูกค้ารักยิ่งกว่าเดิม นี่แหละค่ะยากที่สุดเซตสกินแคร์ Six System ได้รับความรักมาอย่างยาวนาน เราก็คงไว้ซึ่งความเป็นตัวตน และเหตุผลที่เซตนี้ได้รับความรักจากลูกค้า แล้วก็เปลี่ยนเทคโนโลยีและวัตถุดิบที่ล้ำสมัยและอัปเกรดขึ้น เป็นการ renew ที่ยังคงความเป็นตัวตนของสินค้าที่มีอยู่เดิม
ในด้านคุณภาพที่เราเน้นส่วนมากนั้นใช้ความสามารถด้านเทคโนโลยีมากกว่าเดิม เราอัปเกรดจากเทคโนโลยี ดี ดี เอส รุ่นแรกให้เป็นเทคโนโลยีรุ่นที่สี่ แล้วก็นาโนเทคโนโลยี รวมถึงเทคโนโลยีไลโปโซมด้วย มากกว่าการ renew ในส่วนของเนื้อสารหรือคุณสมบัติ เราไปอัปเกรดผลิตภัณฑ์ในส่วนของความชุ่มชื้นมากกว่าครับ
เหมือนกับชื่อผลิตภัณฑ์ เนื่องจากตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์หลักของอะโทมี่ จริงๆ แล้วเราคิดกันหนักมากๆว่าจะเรียกเซตนี้ว่ายังไงดี พอคิดว่าอะไรที่เป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องรักษาเอาไว้ต่อไป พวกเราก็เลยคิดว่าสิ่งนั้นคือชื่อเสียงที่ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ต่างให้การยอมรับนั่นเอง เราก็เลยเลือก The Fame หรือชื่อเสียงใช้เป็นชื่อในการ renew เซตนี้ค่ะ การที่เราทำการ renew เซต The Fame นี้ เราก็ทำการอัปเกรดด้านดีไซน์ด้วย
เซต The Fame นี้นะครับ ใช้ปัจจัยที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่เกิดขึ้นจาก Absolute Cell Active Skincare เรา renew จากขวดรูปทรงกลมมนเป็นขวดทรงเหลี่ยม คิดว่าเป็นครั้งแรกในวงการสกินแคร์ที่ลองใช้ขวดรูปทรงนี้ แล้วก็ออกมาเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมที่สมบูรณ์ครับ ในด้านดีไซน์ของผลิตภัณฑ์ The Fame นั้น ได้รับรางวัลมงกุฎ King ไฟว์ ในการประกวด Design Award
แล้วเราก็ไม่ได้ทำให้มันสวยอย่างเดียว ไม่ว่าจะปริมาณพลาสติก หรือว่าวัสดุในการทำ เราก็พยายามใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดค่ะ
บรรจุภัณฑ์สกินแคร์นั้นส่วนที่สัมผัสกับสารโดยตรง จะต้องมีความเสถียรและความมิดชิดของบรรจุภัณฑ์จึงต้องใช้วัสดุที่มีข้อจำกัดอยู่แล้วครับ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องทำการดีไซน์ด้วยวัสดุเดียวอย่างมีข้อจำกัดออกมาเป็นเซต The Fame นี้นะครับ ซึ่งนี่ยิ่งเพิ่มคุณค่าและความหมายให้กับเซตนี้
เพื่อป้องกันการรับอิทธิพลจากปัจจัยภายนอก เช่นรังสี ยู วี ส่วนใหญ่จึงใช้บรรจุภัณฑ์สองชั้นกัน แต่อะโทมี่ทำการลดจำนวนการใช้พลาสติกด้วยการเปลี่ยนจากบรรจุภัณฑ์สองชั้นเป็นชั้นเดียว พูดได้เลยว่าเราค่อนข้างกระตือรือร้นด้านการลดการใช้พลาสติก
ด้วยเหตุนี้ทำให้เรานั้นสามารถลดการใช้พลาสติกได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะครับ ปัจจุบันอะโทมี่ก็ดำเนินการต่อเนื่องจากโปรเจกต์ Blue Marine Server แล้วก็กำลังพยายามอยู่เพื่อดำเนินโปรเจกต์ต่อไปให้เป็นจริงครับ ทุกครั้งที่มีการ renew และการผลิตสินค้าใหม่ ด้วยความรักที่ลูกค้าผู้บริโภคมีให้กับสินค้าอะโทมี่เสมอมา เราก็เลยรักษาความเป็นตัวตนของผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้น และพัฒนาในรูปแบบใหม่อย่างต่อเนื่องครับ
หลังจากเราทำการ renew The Fame เสร็จก็เตรียมเปิดตัว มีคำพูดที่ฉันกับรองประธานโดคยองฮีคุยกัน เรื่องการกำหนดราคาค่ะ พอเรามาคำนึงถึงต้นทุนที่สูงขึ้นแล้ว ถ้าจำหน่ายราคาเดิมคือพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย บริษัทไม่ได้อะไรเลย เออเราจะทำยังไงดีคะ ฉันก็ถามท่านรองประธานไป ท่านก็บอกว่ายอมสละกำไร แล้วให้สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าของทุกคนกันเถอะ ท่านประธานก็ตอบแบบเดียวกัน เราจำหน่ายมา สิบ ปีได้รับความรักจากลูกค้ามากมาย และเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับการเติบโตของบริษัท ท่านก็บอกว่านี่ถึงเวลาที่ต้องตอบแทนผู้บริโภคแล้ว การตัดสินใจแบบนี้ของเจ้าของธุรกิจจริงๆ ถ้าขึ้นราคานิดนึงก็จะได้เห็นกำไรหน่อยค่ะ แต่เพราะท่านตัดสินใจแบบนี้ สุดท้าย The Fame จึงคงราคานี้มา ไม่ต่างกับการเพิ่มปริมาณให้กับลูกค้าเลยค่ะ นโยบายสินค้าของอะโทมี่เราใช้ปรัชญาว่าจะต้องคืนกำไร ที่ได้จากลูกค้าสู่ลูกค้าเป็นพื้นฐานในการกำหนดราคาเสมอ และด้วยความรู้สึกขอบคุณนี้ เราจึงคิดว่าจะมีวิธีไหนในการตอบแทนผู้บริโภคและสมาชิกอะโทมี่ที่ทำให้สกินแคร์ Six System นี้กลายเป็นสกินแคร์ของทุกคนได้ เราก็เลยเพิ่มปริมาณให้ในบางตัวค่ะ จุดเด่นข้อดีหลักพื้นฐานก็ยังคงไว้ทั้งหมด แล้วก็มีบางตัวที่เราเพิ่มปริมาณให้ค่ะ ตัวที่นักธุรกิจเลือกซื้อเยอะ ตัวที่ใช้ในปริมาณเยอะแล้วดีมากๆ เหมือนอย่างโทนเนอร์ได้เพิ่มปริมาณจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิลิตร ไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วจาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิลิตร เราก็เพิ่มปริมาณเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อีกครั้งค่ะ อย่างตัว eye cream ช่วงแรกเริ่มด้วยปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร แล้วก็เพิ่มปริมาณเป็น สามสิบสาม มิลลิลิตร แล้วสุดท้ายก็เพิ่มเป็น สี่สิบ มิลลิลิตร ในการคืนกำไรสู่ผู้บริโภค แต่ฉันคิดว่าเรื่องนี้มันทำไม่ได้เพราะอะโทมี่บริษัทเดียว แต่เพราะบริษัทโคมาโคเรียเข้าใจในปรัชญาการบริหารของอะโทมี่เป็นอย่างดีค่ะ ด้วยการสนับสนุนทางด้านความสามารถทางเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการบริหารของโคมาโคเรียเลยทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ
ทั้งอะโทมี่และบริษัทเราแทนที่จะมองแต่การแสวงหากำไรจากลูกค้า แต่ในด้านการบริการลูกค้าและการคืนกำไร เราก็เสนอโอกาสให้ลูกค้าได้ใช้สินค้าที่มีปริมาณมากขึ้น และราคาที่ย่อมเยาขึ้นครับ
สกินแคร์ของอะโทมี่เลื่องชื่อในด้านทาฉ่ำๆปริมาณจุกๆ ใช่ไหมล่ะคะ เราหวังให้ลูกค้าสามารถใช้สินค้าอะโทมี่ทาฉ่ำได้อย่างเต็มที่ และสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของผิวได้ด้วยตาของคุณเองนะคะ จริงๆ แล้ว แม้ตอนนี้จะกลายเป็นเซต The Fame แล้ว แต่มันคือร่างที่กลายจากสกินแคร์ Six System ใช่ไหมล่ะคะ ฉันคิดว่านี่คือผลิตภัณฑ์สำคัญที่ทำให้ทั้งสองบริษัท สามารถเติบโตร่วมกันได้จนถึงวันนี้ ตัวนี้เป็นเหมือนสินค้ายอดกตัญญูของทั้งบริษัทอะโทมี่และโคมาโคเรียก็ว่าได้
จริงๆ แล้วมันก็เหมือนลูกของผมอะนะครับ เหมือนลูกที่ออกไปประสบความสำเร็จข้างนอก เหมือนความภูมิใจที่ได้มองลูกเติบโตขึ้นอย่างดีอารมณ์นั้นเลยครับ
จริงๆจะพูดว่า The Fame สร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันกับอะโทมี่ก็ไม่ได้เกินจริงไปเลย สร้างประวัติศาสตร์มาด้วยกัน และตอนนี้เองก็สร้างยอดขายหลายพันล้านอยู่ตลอด เออ ฉันคิดว่าที่มันเป็นไปได้แบบนี้ เพราะเป็นสินค้าที่ใส่ความเป็นปรัชญาของบริษัทได้อย่างดีที่สุด เป็นสินค้าที่ผู้บริโภคใช้ และคอยตามหาอยู่เสมอ พอใช้หมดก็ซื้อต่ออย่างต่อเนื่อง เหมือนเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อชีวิตไปแล้วค่ะ ฉันคิดว่านี่แหละถึงจะเรียกว่าสินค้าที่มีชื่อเสียงที่แท้จริง ในมุมนี้ฉันคิดว่า The Fame เป็นสินค้าที่สะท้อนให้เห็นถึงปรัชญาสินค้า Masstige ของอะโทมี่ได้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ
อะโทมี่ก็มีเป้าหมายที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของแวดวงธุรกิจนี้เช่นกัน อยากให้ทั้งสองบริษัทกลายเป็นธุรกิจที่นำตลาดโลกในฐานะอันดับหนึ่งของ global ครับ อะโทมี่เป็นผู้ร่วมเดินทางกับผมจนผมเติบโตได้จนถึงวันนี้ อะโทมี่เป็นเหมือนผู้ร่วมเดินทางของชีวิตผมครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อสร้างแพคเกจจิ้งที่ทำให้ทุกคนภูมิใจในผลิตภัณฑ์ดีๆของอะโทมี่นะครับ
ต่อไปฉันจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และหลากหลายขึ้นจากตัวตนของอะโทมี่และต่อยอดจากความสามารถทางเทคโนโลยีของโคมาโคเรียนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งตารอและให้ความรักกับมันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ